ทรัมป์ผลักอำนาจใส่มือจีน ปลาเล็กว่ายหาน่านน้ำใหม่ การปรับเปลี่ยนท่าทีและลักลั่นสร้างความได้เปรียบเสียเปรียบให้กับประเทศคู่ค้ากำลังผลักไสประเทศเล็กๆว่ายหาน่านน้ำใหม่ กระจายความเสี่ยงออกจากสหรัฐโดยเฉพาะกลุ่มประเทศเอเชียและแอฟริกาที่กำลังโบยบินเข้าไปหากลุ่มตลาดใหม่อย่างบริกส์ที่มีจีนและรัสเซียเป็นพี่ใหญ่ จนอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจแซงหน้ากลุ่ม จี เจ็ด เรียบร้อยแล้ว แม้สหรัฐจะเป็นประเทศผู้บริโภครายใหญ่อำนาจการซื้อสูงแต่นโยบายการค้าที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของโดนัลด์ทรัมป์กำลังทำให้ประเทศอเมริกาสูญเสียศักยภาพการแข่งขันให้กับจีน การประกาศขึ้นภาษีไม่ใช่เรื่องผิดสำหรับสหรัฐแต่การปรับเปลี่ยนท่าทีและลักลั่นสร้างความได้เปรียบเสียเปรียบให้กับประเทศคู่ค้ากำลังผลักไสประเทศเล็กๆว่ายหาน่านน้ำใหม่กระจายความเสี่ยงออกจากอเมริกาโดยเฉพาะกลุ่มประเทศเอเชียและแอฟริกาที่กำลังโบยบินเข้าไปหากลุ่มตลาดใหม่อย่างบริกส์ที่มีจีนและรัสเซียเป็นพี่ใหญ่นโยบายของบริกส์ชัดเจนต่อการเปิดกว้างทางการค้าและพร้อมจะก้าวไปสู่ความสำเร็จด้วยกันพวกเขาอาจสร้างสกุลเงินชนิดใหม่ขึ้นมาใช้ร่วมกันสำหรับการชำระด้านการค้าระหว่างประเทศกลายเป็นทางเลือกใหม่ที่หลายประเทศต่างสนใจเข้าร่วมเป็นสมาชิกมากขึ้นเรื่อยๆและนั่นทำให้จีนหนึ่งในประเทศชุดบุกเบิกถูกจับตามองในฐานะมหาอำนาจโลกใบใหม่อย่างไม่อาจปฏิเสธได้จากจุดเริ่มต้นในปีคริสตศักราช สองพันเก้า โดยสมาชิก สี่ ประเทศประกอบด้วยบราซิลรัสเซียอินเดียและจีนเรียกตัวเองว่าประเทศเศรษฐกิจใหม่เติบโตอย่างก้าวกระโดดเปิดรับแอฟริกาใต้เข้าร่วมเป็นสมาชิกปัจจุบันบริกส์มีสมาชิกแล้วกว่า สิบ ประเทศยังไม่รวมประเทศพันธมิตรหุ้นส่วนอีกจำนวนหนึ่งรวมจำนวนประชากรคิดเป็นสัดส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกมีเศรษฐกิจรวมกันคิดเป็นสัดส่วนหนึ่งในสามของเศรษฐกิจโลกอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจแซงหน้ากลุ่ม จี เจ็ด เรียบร้อยแล้วสืบจากข่าวรายงาน